นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกพาดาอาสนะ ฝ่าเท้า หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงกดมือจากนั้นแอนจ้ำมาผนึกลงไป หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจ้ำและหายใจออกตีโกนาอาสนะมาแต่ลำตัวสะโพกขาแข็งแรง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้า หายใจออกบี้ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้า และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าค่ะหายใจจ้ำมา หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้า จ้ำกับปากและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะหายใจออกจำหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจำกับปาก และหายใจออก หายใจเข้ายกอก เปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกลง วางแขนหนึ่งช่อง หายใจเข้าอีกครั้งยกอกค่ะ หายใจออกเก็บหน้าท้องนะคะใจกลางศีรษะปะพื้นพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าปลด และ หายใจเข้ากางแขนทั้งสอง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และ หายใจเข้ากางแขนทั้งสอง หายใจออกประสาน หายใจเข้ายกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะและ หายใจเข้ากางแขนทั้งสอง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอกและหายใจออกลาก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นกดมือเท้าสะโพกหายใจแอนจับมาเป็นแบบลง บาชวงที่กลางศีรษะ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าพลิกตัวจ้ำกลับบ่า และหายใจออก หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ ศีรษะเชิดตามองต่ำหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงต่ำ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นพลิกเท้าเข้าหาสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิมและหายใจออกวางหน้าผากชิดเข่า เอาไปชิดที่หน้าแข้งนะคะ ใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกจ้ำมาผนึกลงไป วางแขนข้างนั้น หายใจเข้ายกขาขวา หายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งขึ้น หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาที่ center and take back ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางแขนขาข้าง หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมา another side และหายใจออก หายใจเข้าเข่าถึงศอกตรงหายใจออกฉีกขาออกไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาค่ะและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ายกขาขวามาพาดหน้าขาซ้ายดีจากนั้นตามองต่ำวางมือเต็มและวางหน้าผากชิดเข่า ตำแหน่งมืออยู่ในแนวเดียวกับปลายนิ้วเท้าวางลงไป พับตัวลงไปเยี่ยมค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมา และหายใจ หายใจเข้ายกขาซ้ายมาพาดหน้าขาขวาจากนั้นตามองต่ำวางมือเต็มและวางหน้าผากชิดเข่าลงไปเลย ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกต่อไปตุกตาอาสนะ หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกทะลาลมลงมา วางมือไว้ที่พื้นและวางหน้าผากชิดเข่า หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างค่ะหายใจออกจำแบก จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออกสุนัขแหลก มองตรงไปด้านหน้าจำปุกตาอาสนะไว้ ค้างท่าไว้นับหนึ่งสองหนึ่ง นับสองเดียว นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเต็มสถานะเข่ายังคงงออยู่เตรียม jump back จัตุรังคา upward dog downward dog มองตรงไปด้านหน้ายื่นขาขวาสู่วีรพัตราอาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกลำตัวกลับไปสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิมและหายใจออกหน้าย่อหลังยื่น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง จิกขาออกมาเข่าตรงและอยู่สง่างามนะคะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตบมือสู่บี้ค้างท่าไว้นับหนึ่ง ใช่ นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกตัวกลับมาและหายใจออกหน้าย่อหลังยื่นค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และตามองต่ำวางมือเต็มยกขาขึ้นมา แค่สัมผัสนะคะไม่ต้องและฉีกขาออกมาเท่าที่ ฉีกขาออกมาเท่าที่จะกระดูกเชิงกรานค้างท่านับสอง นับสาม นับสี่ และเหวี่ยงขากลับไปจัตุรัง upward dog downward flexion dog มองตรงไปด้านหน้าสู่ปัจฉิโมทนาอาสนะ and take away What apple น้องแหม่ม หนูทำไม่ได้หรือว่าเกรงใจขาพี่ตา